สามสิบสาม นี่มาแล้วนะคนถ่ายเนี่ย ผมเองไม่ใช่ใครที่ไหน นี่นะยังรอพวงกุญแจมีแพ็คลิง เห็นยัง แต่งตัวสมัยก่อน อายุเท่าไหร่วะสามสิบสาม พกโทรศัพท์ ตัวเบลเลอร์เลย นี่เห็นป่ะนุ่งเกงขายาวเลยนะ กลับจากญี่ปุ่นกลับจากเกาหลีใหม่ๆ ไอ้สายสะพายเนี่ยซื้อมาจากเกาหลี เห็นยังพกแพ็คลิงพกโทรศัพท์มือถือ แจรถ โทรศัพท์เครื่องเบลเลอร์เลย โอ้ยทำไมนั้นใครจะเท่าผม นี่มาแล้วนะคนถ่ายเนี่ย ผมเองไม่ใช่ใครที่ไหน นี่นะยังรอพวงกุญแจมีแพ็คลิง เห็นยัง แต่งตัวสมัยก่อน อายุเท่าไหร่วะสามสิบสาม พกโทรศัพท์ ตัวเบลเลอร์เลย นี่เห็นป่ะนุ่งเกงขายาวเลยนะ เห็นยังพกแพ็คลิงพกโทรศัพท์มือถือ แจรถ โทรศัพท์เครื่องเบลเลอร์เลย โอ้ยทำไมนั้นใครจะเท่าผม เห็นป่ะแต่งตัวอย่างเท่ แห่นางสงกรานต์ ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี หกเมษายนห้าสามแปด นี่นะเสริมนุ่น นาง นางสาวนงลักษณ์นรจีนนะ ลูกนกุลนะ นี่มาแล้วนะคนถ่ายเนี่ย ผมเองไม่ใช่ใครที่ไหน นี่นะยังรอพวงกุญแจมีแพ็คลิง เห็นยัง แต่งตัวสมัยก่อน อายุเท่าไหร่วะสามสิบสาม พกโทรศัพท์ ตัวเบลเลอร์เลย นี่เห็นป่ะนุ่งเกงขายาวเลยนะ กลับจากญี่ปุ่นกลับจากเกาหลีใหม่ๆ ไอ้สายสะพายเนี่ยซื้อมาจากเกาหลี เห็นยังพกแพ็คลิงพกโทรศัพท์มือถือ แจรถ โทรศัพท์เครื่องเบลเลอร์เลย โอ้ยทำไมนั้นใครจะเท่าผม